ตูนเลาะอยู่
เอาอย่าปล่อยปรวน
<laughs> No, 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 no.
โอ้ยกองคะแนน
น้อยลง สบายดีท่านผู้ชมมื้อนี้เฮากะ <laughs> สิมา นี่คือวิถีชีวิต ของชนเผ่า พวกเฮาเนาะที่หากินอยู่ตามป่าตามดง ยังวะ โอ้บ่
ปลาดุก ปลาดุกปลาดุกปลากัง ตีบูดป่วยฉลองรูดป่วยฉลอง กลอนนะ
อาการใจตี
ลูกอีด เอาดู
เจ้าจะไหนอะลูก
ลูกเล็กลอกเลย
เดี๋ยวไปมีตัวนะมีตัวนาเรียงเลย เจ้า
ปลายังวะ
ซิว
หากินแบบง่ายๆตามธรรมชาติ
ฮะ เอา จีติว เอาเลย เรียงเลย มีเกาะจุอันกบ วิธี
เจ้าตาตาได้ไหม
No, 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 no.
การทำงาน จะดำทงยางเรียง
ลาบเป็ดลาบวัวขัวไก่ต้มปลาคอใหญ่เราบ่เคยมีกิน อย่างดีก็ได้ในทั่วดิน เมื่อใดถูกหลายก็ได้ในบักขาม คืนใดคันได้กินขัวแมวมันก็สุดยอดแล้วเด้ออีน้องคนงาม มาลอง
หลอนเลย